อ่ะเมทริกซ์ของการตัดสินใจคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ได้คิดเองนะ ต้องบอกไว้ก่อน อันเนี้ยดูมาจากอาจารย์วรพัฒน์นะครับ อาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะ แล้วก็จำมาใช้นะจำมาใช้ มันเป็นอย่างไรนะ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆแล้วกันนะ เดี๋ยวช่วยกันนะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองพอพิมพ์ไหวก็พิมพ์เข้ามาก็ได้นะครับนะ เมทริกซ์ของการตัดสินใจ เรื่องมันมีอยู่ว่า สมมุติว่าเราอยากจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็มักจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ได้ผิดหรอก เพราะบางครั้งบางทีเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันก็มาจากจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยแหละ ซึ่งเราก็เชื่อของเราแบบนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่บางครั้งบางทีเราต้องการการ confirm เท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าเฮ้ยถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่อยากจะใช้อารมณ์นะ เราอยากจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจบางเรื่องเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผมจะลองสมมุติดูเล่นๆว่าถ้าสมมุติเรามีอย่างนี้ เรามีตัวเลือกอยู่ประมาณสัก4 choice นะเกี่ยวกับชีวิตเราเนี่ยแหละอ้าวทำงานที่เดิมไหม ทำงานเดิมเรื่องเกี่ยวกับงานนะเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะทำงานเดิม นะ ทำงานเดิมหรือไปรับงานใหม่เอางานใหม่ เป็นประจำเหมือนเดิมนะทำงานประจำแบบเดิมทำงานที่เดิมหรือไปทำงานประจำเป็นที่ใหม่หรือจะไปเป็นฟรีแลนซ์ จะเป็นฟรีแลนซ์นะ สุดท้ายหรือจะไปเป็นชาวสวน <laughs> เอาแบบนี้เลยนะ สมมุติเรากำลังอยู่ในการตัดสินใจ ว่าเฮ้ย ชีวิตเราเอาไงดี นะชีวิตเราเอาไงดีปรากฏว่ามันมีอยู่4เรื่องที่เราอยากจะตัดสินใจณเวลานี้ณตอนนี้ แต่ไม่อยากจะใช้อารมณ์มากนักอยากจะใช้เหตุผล ผมก็แนะนำว่าคุณก็เขียน choice ของคุณขึ้นมาเอาให้ครบเอาให้ครบ นะอันนี้เรายกตัวอย่าง4อย่าง พอเราเขียน choice ขึ้นมา4อย่างปั๊บคราวนี้เราก็มาหาเกณฑ์สิ เราก็มาดูสิว่าเราจะเอาอะไรมาประเมินบ้างนะซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยนะเกณฑ์การให้คะแนนเราจะให้คะแนนตั้งแต่1ถึง5นะถามว่า1ถึง5คืออะไรก็ง่ายๆ1ก็คะแนนน้อยสุด5ก็คะแนนมากสุดนะในแต่ละเกณฑ์ นะถ้าอย่างที่บอกนะถ้าใครสะดวกแล้วพิมพ์ได้คิดว่าพิมพ์ได้นะคุณก็พิมพ์มาก็ได้เรามาหาเกณฑ์กัน เราจะเอาเกณฑ์อะไรบ้าง นะอ่ะขึ้นต้นให้ก่อนอันนี้เป็นเกณฑ์นะ เขียนให้มันสีเดียวกันจะได้ไม่งง สีเดียวกันเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่นะอ่ะเกณฑ์ เอาเกณฑ์มาสัก5ข้อ อ่ะใครช่วยผมพิมพ์มาหน่อยเกณฑ์มาสัก5ข้อ ถ้าเร็วผมก็จะเขียนได้ทันถ้าไม่เร็วผมก็จะใส่ละ อันที่1รายได้นะเอารายได้ไว้ก่อน นะเพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่อันที่2เอาเรื่องอะไรดี ครอบครัวอ่ะครอบครัวนะ ครอบครัว อันที่3นะถ้าใครพิมพ์มาพิมพ์มาเลยนะ อันที่3ความก้าวหน้าอ่ะความก้าวหน้า อยากได้สัก5เกณฑ์พอ สั้นๆง่ายๆตัวอย่างง่ายๆพอมีใครอยากพิมพ์มาไหม คือถามไปเนี่ยก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่เห็นหน้า <laughs> ถ้าอยากพิมพ์มาเนี่ยจะรอ แป๊บนึงเนี่ยข้อ4กับข้อ5ถ้าใครอยากพิมพ์เนี่ยนะจะรอ ขีดเส้นรอไว้ก่อน ถ้าไม่มีเวลาการทำงานเหรอเวลาการทำงานคืออะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาว่าพอถามแล้วก็มาถามเขาอีกนะครอบครัว การเดินทางการเดินทางง่ายหน่อยนะการเดินทางง่ายหน่อยนะ เวลาการทำงานเหรอเวลาการทำงาน อาการเดินทางการเดินทาง การเดินทางง่ายหน่อยง่ายหน่อย เอาอีกข้อนึงเวลาการทำงานดูยากไปนิดนึง <laughs> รายได้ ครอบครัวครอบครัวนี่หมายถึงว่าได้ดูแลครอบครัวนะดูแลครอบครัวนะ ดูแลครอบครัว ความก้าวหน้าในงานความก้าวหน้าในอนาคตอะนะแล้วก็การเดินทาง เวลาการทำงานก็ได้อะเวลาการทำงานก็ได้ไม่มีใครพิมพ์มาแล้วเอาเวลาการทำงาน เวลาการทำงาน อ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้จำกัดแค่5ข้อนะเวลาที่คุณไปลองทำเนี่ยคุณจะเขียนกี่ข้อก็ได้ ความมั่นคงเหรอ เวลาการทำงานกับความมั่นคงเหรอ ขอเปลี่ยนนะขอเปลี่ยนนะเอาเป็นความมั่นคงนะ เดี๋ยวคนดูก็บอกว่าพี่เอาไงก็เอาให้แน่พี่ไม่มั่นคงเลย เอาความมั่นคง ความมั่นคงเอาความมั่นคงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นะ อ่ะทีนี้ แค่นี้แหละ แล้วสิ่งที่อาจารย์วรพัฒน์แนะนำก็คือว่าเฮ้ย ไม่เอาอารมณ์แล้วนะตอนนี้เอาความจริงเอาแฟกต์เนี่ย มา ใส่คะแนนนะทำงานที่เดิมอันนี้งานประจำเหมือนกันนะประจำนะ อันนี้ก็ประจำนะ ฟรีแลนซ์คือไม่ประจำนะ อ่ะรายได้ที่เดิม1 ถึง 4ไอ้1 ถึง 5นี่คือเกณฑ์นะนี่คือคะแนน1 ถึง 5คะแนน สมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยงานประจำที่เดิมมันก็รายได้ไม่น่าเกลียดหรอกมันก็โอเคอยู่มันดูแลตัวเองได้ แต่ไปที่ใหม่เนี่ยมันน่าจะมากกว่าอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยทำงานเดิมเนี่ยให้4คะแนน อันนี้คือไม่ถ่วงน้ำหนักนะไม่ถ่วงน้ำหนักนะน้ำหนักเท่ากันเกณฑ์เท่ากันนะ ความอะไรอ่ะเรียกว่าความสำคัญเท่ากัน เฮ้ยไปงานใหม่แน่นอนงานใหม่เนี่ยมันต้องได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะเวลาเราหางานเงินเดือนเพิ่มขึ้นประมาณ 20% นะ 20% บวกลบแต่สถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ งานใหม่เอาไป5ฟรีแลนซ์โอ้ฟรีแลนซ์นี่รายได้ไม่น่าจะเท่ากับงานเดิมนะถ้าออกมาเป็นฟรีแลนซ์ตอนแรกเนี่ย ให้3ไว้ก่อน นะ ไปเป็นชาวสวนตายเลยคราวนี้เอาชาวสวนเหลือ2เลยนะ ตามให้ทันนะ4 5 3 2ให้คะแนนเท่ากันได้ไม่เป็นไรแต่ว่านี้คือประเมินมาแล้วเอ้ยฟรีแลนซ์เนี่ยมันน่าจะได้น้อยกว่างานเดิมแหละมันงานมันไม่แน่ไม่นอนอ่ะนะแต่ชาวสวนเนี่ยรายได้มันต้องหายไปอ่ะนะ แต่ถ้า1เลยเนี่ย มันก็ นั่นเนี่ยเราเอา fact เนี่ยเรา2นะ ดูแลครอบครัวเฮ้ยจริงๆงานเดิมเนี่ยเราก็ยังดูแลครอบครัวได้นะเราให้4งานใหม่ต้องไปต่างจังหวัดด้วย ดูแลครอบครัวได้น้อยลงนะ ไปต่างจังหวัดด้วยทำงาน5วันทำงานต่างจังหวัดกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ นะถ้าอันนี้ให้4อันนี้ต้องเหลือ2นะ ฟรีแลนซ์ดูแลครอบครัวได้ไหมฟรีแลนซ์ไม่ได้หมายความว่าอยู่บ้านตลอดนะ ฟรีแลนซ์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำนะ อันนี้เนี่ย ก็น้อยลงอ่ะแต่ยังมากกว่าอันนี้นะเพราะว่าได้อยู่บ้านนะ ชาวสวนเอ้ยดูแลได้ คือได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัวไงนะดูแลได้เอาให้4ให้4นะครับความก้าวหน้าล่ะ งานเดิมเป็นยังไง เฮ้ยถ้าอยู่มันก็ก้าวหน้าได้แหละมันได้4อยู่แหละ งานใหม่เข้าไปโอ้องค์กรน่าจะกำลังเติบโตเว้ย ความก้าวหน้า ก็น่าจะมีแต่ถามว่าอันดับแรกเอาให้ผ่านทดลองงานก่อนจะดีไหม <laughs> อย่าไปคิดถึงความก้าวหน้าแต่ดูแล้วองค์กรใหญ่องค์กร ให้ตังค์เราได้เยอะนะเพราะนั้นความก้าวหน้าน่าจะมีแต่ยังไม่กล้าให้5ให้4ไว้ก่อนเพราะเผื่อว่าไม่ผ่านทดลองงาน <laughs> ฟรีแลนซ์น่ะความก้าวหน้าเป็นไงเฮ้ยความก้าวหน้าก็เป็นไปได้ ถ้าเราตั้งใจทำงานเราขยันทำงานเรารับงานเยอะๆเรามีความรู้ความสามารถมีเวลาว่างแล้วนี่อ้าวความก้าวหน้าให้4เหมือนกัน ชาวสวนล่ะความก้าวหน้าเป็นไง ความก้าวหน้ามันอาจจะไม่ได้มองถึงว่า มีสวนที่ใหญ่ขึ้นนะ แต่มันมีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นและดูแลตัวเองได้มากขึ้นก็ก้าวหน้าได้เช่นเดียวกันเอาให้4หมดเลย คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้อันนี้ผมประเมินจากตัวเองนะแต่กำลังแสดงให้เห็นว่าวิธีการประเมินมันเป็นแบบไหนนะครับนี่คือเรื่องของเมทริกซ์ของการตัดสินใจนะ การเดินทางโอ้ที่ทำงานเดิมเดินทางคุ้นเคยแล้วนะ สบายมากไม่ยาก งานใหม่บอกแล้วไปต่างจังหวัดการเดินทางไม่น่าจะดีนะคือมันไม่ได้เดินทางบ่อยแต่ว่ามันอยู่ไกลบ้านไงนะให้2ฟรีแลนซ์ไม่ได้ไปไหนเลยนะให้เต็มไปเลยมันอยู่บ้านไงไปบ้างเป็นบางครั้งคราวนะแต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านอะไรเงี้ยนะชาวสวนเหมือนกันอ้าวให้5คะแนนนะ ความมั่นคง งานเดิมก็ยังมั่นคงอยู่นะ ก็ให้5ก็ได้นะ นะ งานใหม่ ไม่ชักไม่มั่นใจนะเพราะว่า ความท้าทายมากขึ้นนะงานยากมากขึ้นเอาให้3ไว้ก่อนนะครับนะ ฟรีแลนซ์ล่ะมั่นคงไหมโอ้ฟรีแลนซ์นี่ต้องสู้ด้วยตัวเองอย่างเดียวนะให้3ไว้ก่อนนะ ชาวสวนมั่นคงไหมน่าจะมั่นคงอยู่นะเพราะว่า ถ้าทำเศรษฐกิจพอเพียงนะมีของกินก็น่าจะโอเคแล้วนะเอาให้5คือประเมิน ด้วย เขาเรียกว่าอะไรมี logic ในการประเมินนะมี logic ในการประเมินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเรา5ข้อเนี่ย4 4 16บวกกันได้21นี่21คะแนน นะ5 7 10 16คะแนน นะ6 10 18คะแนน นะ6 10 20เว้ยนะ ปรากฏว่า คะแนนรวมเป็นไงมองไม่เห็นไหม <laughs> คะแนนรวมอันนี้ให้ดูนี้คะแนนรวม21คะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณตัดสินใจเลย ทำงานเดิมเหอะ อยู่ที่เดิมไปก่อน เศรษฐกิจแบบนี้จะรีบไปไหนนะ ทำงานที่เดิมไปก่อนงานที่เดิมมันก็ยังโอเคอยู่นะรายได้ก็ดีมันไม่ได้รายได้ลดลงนะ มีเวลาดูแลครอบครัวได้อยู่เห็นอยู่แล้วว่าทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วมันมีความก้าวหน้าไปยังไงนะตอนนี้สร้างคุณค่าในงานได้ไม่ต้องไปสร้างใหม่ไม่ต้องไปทดลองงานใหม่นะการเดินทางก็คุ้นเคยความมั่นคงก็เห็นอยู่ว่ามี แล้วไม่ใช่คืออันนี้คือวิธีการของการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราใช้ logic ในการคิดนะไม่ได้มานั่งคิดโอ้งานใหม่เนี่ยเงินเดือนดีว่ะแต่เดินทางไกลนิดนึงไม่เป็นไรมั่ง compensate กันได้อย่างน้อยเอาเข้ามาประเมินแล้วปรากฏว่าอันดับหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเรื่องของ ทำงานเดิม แต่เฮ้ยใกล้เคียงนะ อันดับ2เนี่ยไปเป็นชาวสวนนะอันดับ3ฟรีแลนซ์เห็นไหมงานใหม่เนี่ยคุณประเมินผมประเมินให้คุณ <laughs> ผมประเมินไปแล้วได้น้อยสุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อตัดสินใจมาแล้วว่า ตอนนี้ยังไงก็ทำงานเดิม แต่ใจอ่ะมันมีความอยากไปเป็นชาวสวนใช่ไหม ใจมันมีความอยากไปเป็นชาวสวน มันจัดสรรเวลามาทำค่อยๆทำเรื่องนี้ได้หรือเปล่า มันไม่ได้หมายความว่าพอเราใช้เมทริกซ์ของการตัดสินใจไปแล้วเราจำเป็นที่จะต้องทิ้งทุกอย่างไป แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้จากการประเมินอย่างเป็นเหตุเป็นผลจากการประเมินโดยใช้ตรรกะแล้วเนี่ย เราทำงานเดิมไปก่อน เป็นเรื่องที่ดีกว่าประเมินออกมาได้คะแนนสูงสุดนะอันดับ1นะ อันดับ1อันดับ2นะอันดับ3อันดับ4เฮ้ยยังไม่ต้องไปทำงานใหม่เว้ยยังไม่ต้องไปหางานใหม่แต่ทำงานเดิมแล้วพยายามจัดสรรเวลามาทำเรื่องนี้ได้ไหม ทำที่บ้านก่อนได้ไหมก่อนที่จะไปเป็นชาวสวนใหญ่ๆอ่ะปลูกผักที่บ้านกินยัง นะถ้าปลูกผักที่บ้านยังไม่เคยปลูกผักที่บ้านกินอย่าหวังไปทำสวนใหญ่ นี่บอกตัวเองนะไม่ได้บอกคนอื่น <laughs> นะ ในขณะเดียวกันเฮ้ยทำงานเดิมคุณมีเวลาถ้าสมมติจริงๆเนี่ยเกณฑ์อีกอันนึงอาจจะเอาเกณฑ์เรื่องการจัดสรรเวลามาก็ได้ถ้าสมมติจัดสรรเวลาได้ไองานฟรีแลนซ์คุณก็ยังพอทำได้เนี่ยค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยก็ได้ นะนี่คือพูดปลอบใจตัวเองแต่อย่างน้อยเนี่ยการตัดสินใจมันออกมาแล้ว จบ ปึ๊บ แค่นี้เอง เนี่ยวันนี้ มาพูดแค่นี้แหละ15 นาที <laughs> พูดแค่นี้พอเลยนะเนี่ยมีใครคิดว่ามันเป็นประโยชน์บ้างไหมเนี่ยนะอ่ะ หรือใครมีคำถามไหมผมเขียนแผ่นเดียวพอแล้ววันนี้ นะนี่คือเมทริกซ์ของการตัดสินใจคือตัวช่วยในการตัดสินใจเวลาที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่แน่ใจ นะหรืออยากจะได้คำตอบอะไรที่ชัดเจนกับตัวเองผมว่าอันเนี้ย เป็นตัวหนึ่งที่เอามาช่วยได้ ประเด็นก็คือว่า คุณต้องไม่ไบแอส คุณต้องพยายามตัดอารมณ์ความรู้สึกออกแล้วใช้เหตุใช้ผลในการมาประเมินเพื่อตัดสินใจ แล้วไม่ใช่ว่าพอประเมินออกมาโอ้ยอันนี้ได้21แต่ใจอ่ะอยากไปทำงานใหม่เฮ้ยแก้ มันดูแลได้นะครอบครัว มันมีเวลานะไม่ใช่2หรอก5นะเดินทางโอ้ยไม่เท่าไหร่ไปได้4ไอ้อย่างเงี้ยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกหมายความว่าไง คือถ้างั้นคุณไม่ต้องใช้เมทริกในการตัดสินใจหรอกคุณไปเถอะ นะไม่ต้องมาวุ่นวายกับตัวนี้ถ้าอยากไปอยู่แล้วนะ คือไม่ต้องมาวุ่นวายใช้อันนี้คือประเมินแล้วเนี่ยถ้าคุณประเมินอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยมันควรจะเชื่ออันนี้นะมันควรสำหรับความคิดผมเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดไปอย่างนี้ไม่ค่อยดีสำหรับความคิดผมนะ อ่ะ เวลาในการทำงานเช่นงานเก่าอยู่เสาร์อาทิตย์งานใหม่ทำวันเสาร์แต่เงินเดือนเยอะกว่าที่เก่าอะไรประมาณนี้ตัดสินใจยากแต่อันเนี้ยมันใช้เป็นเหตุเป็นผลก็ต้องให้คะแนนให้เอาคะแนนมาให้มัน นะครับก็ใส่คะแนนลงไป จบฮะ นะ พอได้ไหมเมทริกในการตัดสินใจสั้นๆง่ายๆ คือมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะมันไม่มีแบบว่า ไม่เหมือนเราทำข้อสอบแล้วเฮ้ยแบบนี้ต้องถูกเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันเอามาให้เราอ่ะให้ตัวเราเองคนประเมินเนี่ยได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นเพื่อที่จะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณให้คะแนนเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่ถูกเสมอสำหรับตัวคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีคือเนื่องจากอันนี้ผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาแบบว่า ตัดสินใจให้ตัวเองได้แบบชัวร์ๆแล้วมันไม่พลาดเนี่ยนะเกณฑ์เนี่ย คุณใส่ให้มันละเอียดนิดนึงเนี่ยอย่างเนี้ยคุณณวพัฒน์บอกว่าเวลาในการทำงานตอนแรกเราก็งงเวลาในการทำงานคืออะไรอ้าวเวลาในการทำงานเรารู้แล้วเฮ้ยทำงาน5วันกับทำงาน6วัน เราอยากทำอะไรอะนะถ้าสมมติเราบอกทำงาน5วันเราให้5คะแนนถ้าทำงาน6วันเราให้4คะแนนเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจนนะฟรีแลนซ์ทำงาน7วันก็เหลือ3คะแนนชาวสวนก็ทำงาน7วันก็เหลือ3คะแนนอะไรประมาณนี้มันก็จะชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเกณฑ์คุณจะทำกี่ข้อก็ได้เอาที่สบายใจนะแล้วถ้าสมมุติว่า อยากเล่นให้มัน อะไรนะ ให้มันดูแกรนมากกว่านี้นะคุณก็ใส่ถ่วงน้ำหนักเลยแน่ใส่ถ่วงน้ำหนักเลยเฮ้ยอันเนี้ยเราให้ความสำคัญเท่าๆกันถูกป่ะถ้าสมมุติเราบอกว่าเราให้ความสำคัญกับนี้มากหน่อย อันนี้เราให้ไปเลย 40% ดูแลครอบครัวนะรายได้ 20% ความก้าวหน้าไม่ค่อยคิดหรอกนะ ช่างมันเถอะนะเดินทางก็พอได้แหละนะ แต่ว่าช่วงนี้เอาความมั่นคงเป็นหลัก นะ ใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปปั๊บเดี๋ยวเขียนด้วยตัวเลขสี ฟ้าแล้วกันนะ 20% นะเพราะนั้นเต็ม100คะแนนเนี่ยนะเอาคิดหนักแล้วคราวนี้ <laughs> ถ้าสมมติเราบอกเต็ม1ก็ได้นะ พอใส่ถ่วงน้ำหนักเข้าไปเนี่ยเอา4คูณ 0.2 เนี่ยนะก็เป็น 0.8 ใช่ไหม เดี๋ยวดูดิว่าผมจะได้เรื่องว่านะคิดแบบเร็วๆอีกแล้วนี่คือ 1.6 นะ อันนี้คือ 0.4 อันนี้คือ 0.4 อันนี้คือ 1.0 คะแนนเต็ม5นะ 1.6 2 3 4.2 อันนี้ได้ 4.2 นะ5คูณอันนี้ได้ 1.0 0.8 0.4 0.4 0.6 นะ 1.0 2.0 3.2 อันนี้ได้ 3.2 3 อันนี้ได้ 0.6 1.2 4 เป็น 0.4 0.5 0.6 อันนี้ 1 2.2 2.2 บวก 1.1 เป็น 3.3 นะ 2 อันนี้เป็น 0.4 1.6 0.4 0.5 1.0 นะ 2 3 3.9 ยังเป็นอันเดิม นะยังเป็นอันเดิมเพราะว่าเราถ่วงน้ำหนักแล้วก็ยังเป็นของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายใช้ได้หลากหลายแล้วแต่ถ้าไม่ถ่วงน้ำหนักก็แสดงว่าเกณฑ์มันสำคัญเท่าๆกันแต่ถ้าถ่วงน้ำหนักก็ จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน โอเค จบข่าว <laughs> ใครมีคำถามอะไรไหมครับเมทริกซ์ของการตัดสินใจลองเอาไปใช้ดูนะลองเอาไปใช้ดู ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับนะ เวลาที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มัน ไม่แน่ใจ ในการตัดสินใจว่ามันจะ work ไม่ work เนี่ยลองนั่งคิดนั่งประเมินดูเล่นๆก่อนก็ได้นะคิดประเมินดูเล่นๆก่อนก็ได้ถ้าช่วงนี้ต้องตัดสินใจอะไรบางเรื่องนะ